มันก็ผ่านมติผ่าน วาระการประชุมมาแล้ว ผมก็ตามว่าเรื่องนี้มันจะจบตรงไหนตั้งหลายเดือนนะครับ ถามไปถามมาผมก็เลยไปตามที่ท่านไปคุยกันจนรู้จักมักจี้กันที่ไหนได้ ความช้าไม่ได้อยู่ที่ท่านครับที่ท่านบอก ผมยังจำได้ท่านส่งมาให้สหกรณ์ เดือนกุมภาพันธ์ ของผมนี่กว่าจะได้รับรู้มันตั้งเดือน มีนาเมษาพฤษภาอะไรต่างๆขอโทษที่ คำพูดเมื่อกี้ว่าท่านดองไม่ใช่ก็คือคำกล่าวหาว่า สหกรณ์จังหวัดหารือไปที่สหกรณ์จังหวัด
ครับ
สหกรณ์จังหวัดยังไม่ได้ตอบมา ผมไปหาท่าน ท่านบอกโอ้ยอาจารย์ผมตอบไปนานแล้ว
ครับ
อันนี้ก็สะท้อนเห็นว่าบางทีเราเชื่อมโยงกันต่างๆสมาชิกผมเป็นคนหนึ่งที่สมาชิกที่มีความซื่อตรงต่อสหกรณ์นี้มาก เพราะไอ้เรื่องเกี่ยวกับสวัสดิการผู้สูงอายุที่ท่านตอบมาว่าทำได้ต่างๆถ้าเราจะรื้อฟื้นนิดหน่อยขอบคุณมากครับไม่ได้กล่าวหาท่านว่า เป็นการดองอะไรขอโทษนะครับที่เข้าใจผิดตรงนั้นครับขอบคุณมากครับ
นี่ก็ยืนยันอีกครั้งนะครับว่าทางผมเนี่ย ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับระเบียบข้อบังคับ ซึ่งเป็นเรื่องที่องค์กรจะต้องยึดถือปฏิบัติผมจะไม่ผมไม่ดองเรื่องเด็ดขาดเพราะมันเป็นเรื่องที่สำคัญกับองค์กรนั้นๆถ้ามันขาดซึ่งระเบียบ ขาดซึ่งข้อบังคับมันจะทำงานได้ยังไงฮะมันเป็นนโยบายของทางท่านสหกรณ์จังหวัดอยู่แล้วว่าเรื่องพวกนี้มันต้องให้ไวที่สุด ครับเรื่องของการกำหนดวงเงินกู้ยืมอะไรต่างๆเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่มีผลกระทบต่อสหกรณ์โดยตรงนะฮะ แล้วมันทำงานไม่ได้ในเวลา ตามกฎหมายนะครับก็ให้สบายใจได้นะครับ ตำรวจอยู่ตรงไหนฮะเมื่อครู่นี้เห็นท่านประธานว่ามีจากตำรวจมาด้วยใช่ไหมครับ มีตำรวจมาด้วยนะครับ ก็อย่างนี้ ตอนนี้ผมก็ทำงานร่วมกับตำรวจเยอะในหลายคดีที่ต้องลงไป <laughs> ที่เล่าให้ฟังที่ว่าอยู่ นะฮะ อย่างนี้ ในส่วนของออมทรัพย์เนี่ย ถ้ามีอะไรนะครับ ส่งซิกกันได้เพราะว่าผมเป็นห่วงอย่างอีกอย่างนึงเรื่องของสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจทหารเนี่ยมันจะเกี่ยวกับสายบังคับบัญชา เนาะในเอาพูดในข้อเท็จจริงนะจะไม่ค่อย พูดกันก็ลำบากอ่ะเราเข้าใจ ว่ามีชั้นยศกันอยู่ไง นะครับนั้นวิธีการตรงนี้เนี่ยถ้ามันไม่ชอบมาพากลจริงถ้ามองดูแล้วอนาคตเสียหายต่อส่วนรวม ต่อสมาชิกโดยรวมแน่เนี่ยจะใช้วิธีการยังไงก็ช่างส่งสื่อมาให้ทางฝ่ายผมนะรู้เดี๋ยวผมใช้อำนาจมันมีผมนี่สามารถทำแผนแล้วเข้าไปตรวจสอบแทนได้ นะครับโดยต้องไม่มีที่มามันต้นเรื่องมันจะเกิดที่ผมเองแต่ขอให้มีเบาะแสมาแค่นั้นเองครับผมห่วงของภาค อย่างผมอยู่พิโลกผมก็ดูแลสหกรณ์กองทัพภาคอยู่อันนี้เข้าใจชัดเจนเลยแหละว่าโอ้โห ลำดับชั้นยศเขานี่ ทหารด้วยเนาะ ก็เป็นทหารนั้นไปนะครับนี่ก็ต้องอย่างนี้แหละถ้าจะให้ทางผมเป็นเครื่องมือให้ถูกต้องก็ส่งซิกนะช่วยกันได้ นะครับ มีไหมครับมีท่านใดจะพูดคุยกันอีกไหม ครับครับเชิญครับ
ขออนุญาตสอบถามนะคะ อยากทราบว่ากรณีการปล่อยเงินกู้นะคะ
ไม่ฮะ คนอื่นจะได้ยินคำถามด้วยครับ
ขออนุญาตสอบถามค่ะ ในกรณีการปล่อยเงินกู้นะคะ กรณีที่จะเกษียณเนี่ยเขาจะหมดเวลาแล้วในการที่จะหักเงินได้นะคะถ้ากรณีมีปัญหากรณีนั้นไม่ทราบว่าทางสหกรณ์อื่นมีปัญหานี้ไหมว่าเราจะกำหนดยังไงว่าควรจะหักควรจะต้องกำหนดไม่ให้ปล่อยกู้ อายุขนาดไหน
อย่างนี้ ผมมีหนังสือแนะนำจากนายทะเบียนมาให้สหกรณ์แล้วนะตอนนี้ก็ปฏิบัติอยู่ คือมันจะมีเกณฑ์มันอยู่กรอบมันอยู่ว่า มันจะมีแผนนะเขาเรียกว่าต้องทำแผนการกู้เงินของสมาชิกของผมเนี่ยผมเอาตรงนี้ป่ะพูดได้ง่ายนะผมเป็นแค่สมาชิก สหกรณ์ข้าราชการสหกรณ์จำกัด นะครับ ของผมเนี่ย พอครบอายุ55ปีเนี่ยจะต้องมีแผนประกอบคำขอกู้เงินแล้วก็จะต้องไปจบภายในอายุ85มันก็เป็นวิธีคำนวณของเขามีเครื่องคำนวณให้ไปเลย นะครับ คือยังไงที่อายุ85ทุกอย่างต้องจบ ในการที่จะส่งเงินกู้ล็อตสุดท้ายเนี่ย มันมีอยู่ ซึ่งมันอธิบายตรงนี้มันก็ไม่มีเอกสารก็อธิบาย ยากนะว่ามันเป็นคู่มือมันอยู่ฮะในหนังสือกรมอ่ะ ทีนี้ มันก็แล้วแต่สหกรณ์ นะครับ บางแห่ง อย่างออมทรัพย์ครู พิษณุโลกเนี่ย เขาก็จะ เขาไม่ได้ปล่อยกู้จน คือจะมาอ้างสิทธิ์ว่าเป็นสมาชิกเหมือนกันต้องกู้ได้เหมือนกัน ถ้ายังเป็นสมาชิกอยู่เขาไม่ตรงนั้นเขาต้องมีคำนวณไงว่าหลังจากวันเกษียณเนี่ย รายได้ลดลงไปขนาดไหน เขาพูดในเหตุในผลนะเป็นคนกู้เขาก็เข้าใจอ๋อใช่ณอายุ60ไปเนี่ย มันจะอยู่สถานภาพไอ้คุณภาพชีวิตมันไปแบบละเพราะไอ้เงินที่มาของนี้มันจะน้อยลง เพราะว่ามันเกี่ยวกับการหักส่งเป็นรายเดือนใช่ไหมครับ เขาก็จะมีแผนร่วมกันระหว่าง สมาชิกที่จะขอกู้ กับกรรมการที่ดูแลเรื่องของเงินกู้ของสหกรณ์ก็จะเรียกไปคุย นะครับ แต่ไม่ระเบียบที่ว่าไม่ คือแต่สมาชิกแต่ละคนเนี่ยมันมีปัญหาทางการเงินไม่เท่ากัน เขาก็ต้องมาดูเหตุดูผลกันตรงที่ว่าถ้าคุณเอาไปเท่านี้ปุ๊บเนี่ยคุณจะอยู่ได้ไหม ควรจะอยู่เงินกู้ที่ไปนะควรจะอยู่ที่เท่าไหร่อย่างเงี้ยฮะ อันนี้เป็นเรื่องภายในนะเป็นเรื่องของวิธีปฏิบัติของเขาเรียกว่าบริหารความเสี่ยงของเจ้าหน้าที่สินเชื่อครับ นะครับ มันเป็นรายๆไป นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นอำนาจอยู่ที่กรรมการจะอนุมัติหรือไม่อนุมัติเพราะอนุมัติไปแล้วเนี่ยถ้ามันเสียหายกรรมการต้องรับผิดชอบในมตินั้นๆก็ต้องดูคนนะฮะ ใช่ไหมครับท่านครับอย่างนั้นนะโดยหลักใช่ไหมครับ ต้องเจ้าหน้าที่สินเชื่อต้องรับผิดชอบต่อโลนหรือว่าสัญญาที่ตัวเองวิเคราะห์ หากเกิด NPL ขึ้นมาข้างหน้า มันเป็นอย่างนั้น พอจะเข้าใจนะครับ
ขอบคุณค่ะเข้าใจแล้วค่ะ
ไหมครับ ถ้า ไม่มีอะไรแล้วนะพอดีว่าคือถ้ามันเปิดประเด็นต่อไปเนี่ย ถ้าจบมันก็ต้องจบก่อนหลังจากชั่วโมงแต่ตอนนี้มันต้องมันมีชั่วโมงสืบชั่วโมงไงพอเพิ่งมารู้เมื่อเช้านี้ด้วยว่า จากกำหนดการ2 วันเนี่ย เราจะบีให้มันเหลือ2 วันเต็มวันเดียวใช่ไหมครับวันเดียวปุ๊บเนี่ยมันจะกินเวลากันไม่ได้เลย ครับวันนี้วิทยากรท่านใหม่จากสำนักงานตรวจบัญชีเนี่ย ก็น่าจะมาแล้วแล้วก็เป็นเรื่องสาระสำคัญของหลักสูตรนี้ด้วยซ้ำไปอันนี้ผมมาพูดในภาพรวมให้เห็นอันนี้จะเป็นเรื่องของการปฏิบัติในหน้าที่ของผู้ตรวจสอบกิจการละ ล้วนๆเลยนะตรงนั้นนะพนักตรวจนะครับ ขอบคุณนะครับใน การมีส่วนร่วมที่จะพูดคุยกันในที่ประชุมนะครับแล้วก็ตั้งใจรับฟัง อย่างดียิ่ง นะครับ เวลาไปบรรยายที่ไหนผมชอบลักษณะแบบนั้นมีการโต้ตอบสองทาง ดีฮะดีผมขอชื่นชมนะครับขอบคุณมากครับโอกาสหน้า
ครับผมนายภูริพงษ์ทอง ข้าราชการบำนาญสมาชิกสหกรณ์ทรัพย์อุตรดิตถ์ วันนี้เป็นตัวแทนในการขอบคุณท่านนะครับท่านสุเทพช่วยอุรชนนะครับ ได้มาพูดกล่าวเกริ่น ภาพรวมของกิจการสหกรณ์ในการตรวจสอบสหกรณ์และพูดถึง ประสบการณ์ให้เรารับฟังนะครับว่าเป็นประโยชน์อย่างสูงนะครับในโอกาสนี้พวกเรา ขอขอบคุณอีกท่านหนึ่งครับอีกครั้งหนึ่งครับ
เดี๋ยว นิดนึงนะจะตกสาระสำคัญไปอย่างนี้ทั้งผู้ตรวจสอบกิจการครับ ตอนนี้พอดี ตอนถึงช่วงของทางผู้สอบอ่ะ ผมลืมบรรยายในเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวข้อง นะครับในเรื่องของปปงเรื่องอะไรพวกนี้ถามตอนได้นะเดี๋ยวท่านเขาจะเสริมให้ว่าทำธุรกรรมทางการเงินที่มัน มากกว่า2เราจะต้องรายงานปปงอะไรพวกนี้จะมีอยู่นั้นอยู่กฎหมายแรงงานพวกเราต้องมีดูการจ้าง พนักงานพวกนี้ฮะมีตรงนั้นด้วยนะครับ
ครับก็ต้องขอขอบคุณท่าน วิทยากรอีกครั้งหนึ่งนะครับที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับ หลักการของสหกรณ์ในวันนี้นะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ก็คงเป็นช่วงของ เป็นการทานอาหารว่างนะครับเป็นพักเบรก ทาง ก็คงจะให้พักเบรกที่นี่เลยนะครับถ้าไปข้างนอกคงจะอากาศมันร้อนนะครับ เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่จะเอาเบรกมาให้ที่นี่เลยนะครับ ครับวิชาต่อไปก็จะไม่ให้เสียเวลามันจะได้ เร็วขึ้นนะครับ คงจะเป็นเรื่องของบทบาทหน้าที่ จริยธรรมของผู้ตรวจสอบกิจการนะครับ วิทยากรผู้ให้การบรรยายก็คือ คุณสัตพรผู้โตนะครับตำแหน่งนักวิชาการตรวจสอบบัญชีชำนาญการพิเศษครับตอนนี้ก็พร้อมแล้วอยู่ด้านในห้องรับรองอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็น วิชาที่2สำหรับในการอบรมวันนี้นะครับบทบาทหน้าที่จริยธรรมของผู้ตรวจสอบกิจการนะครับ ตรงนี้ก็จะพักเบรกไป ในตัวเลย